สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะครับท่านผู้ชมครับสถานการณ์เรื่องของไข้หวัดโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เรียกว่า ผ่าน จากร้อนมาสู่เรื่องของการคลายร้อนนะครับแต่ว่าสนามของการที่มีสถานการณ์ไข้หวัดโควิดเนี่ย ก็มีทั้งเชิงบวกและเชิงลบนะครับเชิงบวกก็ จะมีหลายมิติที่จะ สอนหรือว่า ปรับเปลี่ยนวิถีของคนไทยหรือว่าให้คุณในแง่ที่จะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ ในแง่ลบก็อย่างที่เห็นอยู่นะครับว่ามีผู้ติดไข้เยอะแยะบางรายก็ถึงกับเสียชีวิต วันนี้ประเด็นที่เราจะคุยเนี่ยครับ ในเมื่อมีสถานการณ์ไข้โควิดขึ้นมาแน่นอนเรื่องของข้อมูลเนี่ยเป็นฐานที่สำคัญ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราเข้าก้าวเข้าไปสู่ในยุคของเทคโนโลยีนะครับ ท่านผู้ชมคงได้ยินคำว่า Big Data เรื่องของ เอ ไอ แอล โอ ที อะไรต่างๆวันนี้เรามีสนามจริงให้ได้ใช้แล้วนะครับ ประเด็นที่รายการจะสนทนากับท่านผู้ชมในวันนี้ก็เรื่องของ Big Data กับ ไข้หวัดโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้แขกรับเชิญได้แก่ท่านดร.มนต์ศักดิ์ โซ่เจริญธรรมซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมเมืองอัจฉริยะนะครับ จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พอพูดเรื่องของสำนักงานเศรษฐกิจดิจิทัลแน่นอนในเรื่องของไอ้เรื่องของ ไอ้ตัวเลขข้อมูลฐานข้อมูลต่างๆไม่ว่า Big Data หรือ เอ ไอ อะไรต่างๆเนี่ยเป็นภารกิจหลักอยู่แล้วแล้ววันนี้เรามีสถานการณ์ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเป็นทั่วโลก แล้วก็บวกกับเทคโนโลยีที่ว่ามีพัฒนาการที่ก้าวหน้ามีทันสมัยขึ้นวันนี้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย พอเรามาตกผลึกจากโจทย์คือไข้หวัดโควิดเนี่ยแล้วถ้าเรามี Big Data จากข้อมูลทั้งหลายเนี่ยในหลายมิติของไข้หวัดโควิดเนี่ย วันนี้เนี่ย สังคมจะได้อะไรบ้างจากภาพเหล่านี้ครับ
อืมผมว่าวิกฤตนี้เป็น เรื่องดีเป็นโอกาสในบางด้านนะคะที่เรื่องข้อมูลเนี่ย
ครับ
เราทั้งโลกและสังคมไทยเนี่ยได้เห็นว่า
ครับ
Data นี่สำคัญอย่างเช่นหมอคุณหมอทวีสินแถลงทุกวัน
อืม ครับ
ตัวเลขทุกวันเลยนะฮะ
มันตัวเลขทุกวันเลยตลอดเลย
อ่ามีแต่ตัวเลขเดิมเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยชอบดูเข้าใจยากแต่เดี๋ยวนี้เราจะเริ่มถูกบังคับให้ให้ให้คุ้นชิน
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ผมมีข้อมูลหลายประเทศเกี่ยวกับโควิดเนี่ยที่เป็นตัวเลขที่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
ครับ ครับ ในมิติไหนครับที่ดร.มนต์ศักดิ์จะนำเสนอวันนี้
เอ่อเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดแล้วก็ไปสัมพันธ์กับพฤติกรรมการเดินทางแล้วก็การใช้งานปริมาณอินเทอร์เน็ต
อื ม เก็บข้อมูลจากพฤติกรรมการเดินเดินทางแล้วก็มาพยากรณ์
ซึ่ง ใช่ใช่ดูเทียบความสัมพันธ์กัน
ครับครับ
ว่าล็อกดาวน์แล้วเนี่ยมันเกิดพฤติกรรมคนเนี่ยเปลี่ยนยังไงบ้าง
อื
detect จาก
ม
Data ข้อมูลจริงๆครับ
ครับครับ
อืม
แล้วแล้วภาพเริ่มต้นจากเรื่องของพฤติกรรมในมิติด้านไหนบ้างครับ
ก็จะมีเรื่องของการเดินทางไปทำงานนะครับ เช่น เช่นเรื่องของการล็อกดาวน์อย่างเช่นไต้หวัน
ครับ
ถ้าเกิดว่า นี่ช่วยเอาภาพขึ้นหน่อยนะครับ หน้าที่สามเรื่องของไต้หวันเดี๋ยวผมโชว์พฤติกรรม
ครับ
ของการติดเชื้อก่อน
ครับครับ
นะครับอันนี้ให้เห็นให้เห็นภาพใหญ่นิดนึงนะครับ
ครับ
ก็ถ้าในรูปนะครับ จะเห็นเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมนะ ซึ่งเราจะเห็นในหลายประเทศ
อืม ครับ
ที่หยิบไต้หวันเนี่ยเพราะว่าประเทศเขาเจอปัญหาก่อนเรา
อ๋อต่อจากจีนเลย
แล้วก็ ใช่ใช่แล้วก็แก้ปัญหาไปได้เยอะ
ครับ
กว่าเรานะครับก็เลยหยิบมาให้ดูเพราะมันค่อนข้างอิ่มตัวแล้วนะครับ
อืมอืม ครับ
ก็จะเห็นเส้นสีฟ้าในจำนวนผู้ติดเชื้อสะสม
ครับ
ถ้ากราฟมันชันเนี่ยแปลว่าขึ้นเร็วกำลังติดเชื้อเยอะนะครับ ถ้ากราฟมันนอนเรียบๆเนี่ยแสดงว่าค่อยเบาใจ
ท ทรงตัวอยู่
ทรงตัว แพร่ระบาดไม่เยอะ
<laughs> ครับ ครับ
ทีนี้ในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันขึ้นสองทีนะ
ครับ
นะขึ้นไปช่วงแรกขึ้นไปนะสิบสี่วันแล้วก็เรียบ แล้วก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็เรียบนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่ามันมีการแพร่ระบาดสองรอบ แล้วก็ไต้หวันรัฐบาลเขาก็ได้พยายามใช้มาตรการที่จะไปแก้ปัญหา
อืม ครับ
เดี๋ยวกราฟหลังๆจะมีให้เห็นว่าเขาแก้อะไรนะครับแต่เขาเก่งตรงที่
ครับ ครับ
สิบสี่ วันเห็นไหมฮะ สิบสี่ วันแรกเขาปุ๊บทำให้กราฟมันเรียบ
นิ่งได้
แล้วมันขึ้นไปแล้วเขาใช้อีก สิบสี่ วันทำให้มันเรียบอีกรอบหนึ่ง
ไอ้ไอ้ไอ้ที่นิ่งเนี่ยหมายถึงเป็นมาตรการของทางรัฐบาลที่จะมา
นะครับ ใช่
ควบคุม
ใช่ใช่ใช่ เราก็สามารถไป detect สมมติรัฐบาลประกาศว่าขอให้ทุกคนอยู่บ้านเนี่ย
ครับ
หนึ่งคนอยู่บ้านจริงหรือเปล่า
อืม
และการอยู่บ้านเนี่ยมันทำมันสัมพันธ์กับการระบาดของเชื้อยังไง
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ เอาอะไรมายืนยัน มีข้อมูลมีตัวเลขไหมใช่ไหมครับ
อาๆครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอ่าในวันนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวหน้าถัดไปนิดนึงครับ หน้าสี่ครับ
เป็น
ก็จะเป็นจำนวนนะครับ เป็นจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับนี่คือของไต้หวันเหมือนกัน
ครับ
จะเห็นว่าช่วงแรกเป็นภูเขาลูกใหญ่คือมันขึ้นจำนวนต่อวันผู้ติดเชื้อเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้น
อือ ๆ
แล้วพอเขาช่วงแรกไต้หวันเนี่ยแตกต่างจากประเทศอื่น
ครับ
คือในช่วงแรกที่เขาแก้ปัญหาตอนช่วงที่ขึ้นเนี่ยเขาแก้ปัญหาด้วยการไม่ล็อกดาวน์
อือ ๆ
ไม่ทำ social distancing
อ๋อ
แต่ใช้วิธีควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อกักกันเอาไว้
หมายถึงไอ้ลูกภูเขาเนี่ยไม่ล็อกดาวน์
ใช่
ไม่ดิ
ใช่
ไม่ Social Distancing
คือช่วงแรกที่ขึ้นเนี่ย ตอนนั้นยังไม่มีมาตรการ
อาๆ
หรือมียังยังน้อยนะครับ
อย่างน้อย
พอมีมาตรการในช่วงที่ยอดเขาปุ๊บเนี่ย มันทำให้ ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยค่อยๆลดลงนะครับ
อ๋อ
เราก็จะเห็นว่าเขามันลดลงแต่ว่าพอลดมาถึงระดับหนึ่งเนี่ย
ครับ
เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ย
ครับ
รัฐบาลไต้หวันเพิ่งประกาศว่าจะทำ social distancing
อืม ๆ
หนึ่งเมษายนนะเออ
ครับ
ช้ากว่าเราเยอะนะครับ แต่ว่าทำไมเขาต้องทำงั้น เพราะว่าเขาพบว่ามาตรการอื่นที่เขาทำอยู่เดิมเนี่ยได้ผลจริง
ยังได้ผลอยู่
แต่ยังไม่ศูนย์ไม่เต็มที่
เต็มที่ ครับ
ฮะเขาเลยต้อง apply social distancing เข้าไปแล้วเห็นว่าพอ apply ช่วงวันที่หนึ่งเมษายน
อ๋อ อืม
นะครับ หลังจากหนึ่งเมษายนไปเนี่ยสิบสี่ถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ
เท่ากับว่าไอ้ตัวเลขจะเป็นตัวบอกเรื่องของเกณฑ์ตัดสินใจต่าง
มัน drop
ๆ ว่าควรจะเดินไปทิศทางไหน
ใช่ ใช่ในการ apply นโยบายนะครับ
ครับๆ
แต่ก็ยังไม่ศูนย์นะ
ครับ
ท้ายๆเนี่ยจะยังเห็นมีจำนวนอยู่นะครับหน้าถัดไปครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นกราฟที่ยึกยือยึกยือนะครับตรงกลางที่เป็นสามเส้นน่ะนั่นจะเป็นสีแดงสีส้มเนี่ยเป็นขับรถปริมาณของคนที่ขับรถ
ครับ
แล้วคนที่เดินจะเป็นสีส้มนะครับ
อืม ครับ
สีม่วงข้างล่างสุด transit เห็นไหมครับภาษาอังกฤษ
ครับ
อันนั้นคือคนที่ใช้รถสาธารณะ
อืม
ทางซ้ายเนี่ยคืออันนี้คือพลอตตามวันที่นะครับ
ครับ
ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาไล่ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ จะเห็นว่าซ้ายสุดนะ ถ้าดูซ้ายสุดจะเห็นภูเขาเนี่ยทับกันหมดเลยนะ
ครับ
นี่คือพฤติกรรมการเดินทางของคน เขาเอามาจาก Apple นะฮะ iPhone เนี่ย
อ๋อ หมายความว่าเขาไป ไปเก็บข้อมูลจาก Apple
ใช่ Apple เนี่ยเก็บข้อมูลจาก iPhone ซึ่งวัดจำนวนคนที่ถามเส้นทางในการเดินทาง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าถามเยอะก็แสดงว่ายังเดินทางเยอะ ถามน้อยก็คือเดินทางน้อยนะครับ
มี มีการเดินทาง สาม ประเภทเลย
ใช่ เขาดูว่าเปลี่ยนยังไงนะ ในช่วงโควิดเป็นข้อมูลที่น่าสนใจซ้ายสุด
ครับ ครับ
ซ้ายสุดเห็นไหมครับ ภูเขามาหนึ่งลูกเนี่ย
อืม
กราฟสามเส้นทับกันหมด ก็คือขับรถเดินเดินด้วยเท้า
ครับ
แล้วก็รถสาธารณะเนี่ยทับกันหมด นั่นคือช่วงก่อนวิกฤตโควิด
ครับ ครับ
นะครับ พอถัดไปสักนิดหนึ่งปลายเดือนกุมภานะครับ ครึ่งหลัง กราฟมันโดดเห็นไหมครับ สีแดงขึ้นไปสูงมากคือขับรถ คือคนตกใจ
ตกใจไม่เดิน
ใช่ ไม่เดิน
<laughs>
หนีไปขับรถหมด นี่คือในไต้หวันนะ
ครับ
หนีไปขับรถหมด
รวมทั้งรถสาธารณะก็น้อยลงด้วย
ใช่ก็น้อยโดดย่อลงมาเห็นไหมครับ
ครับ
คือตอนนั้นคนตกใจ แล้วก็พอคนเริ่มหายตกใจ เริ่มมีการสื่อสารข้อมูล จะเห็นว่ากราฟมันเริ่มเข้าไปใกล้ คือเดินกับขับรถเริ่มเข้าไปใกล้กัน
อืม ครับ
มากขึ้นนะครับ แต่สาธารณะ รถสาธารณะเนี่ยยังต่ำอยู่ ไม่วิ่งขึ้นไปเพราะเขาให้ข้อมูลให้
อืม ครับครับ
education กับคนว่าต้องลบทำระวังนะครับ
ครับ
ไอ้ที่เห็นเป็นลูกขึ้นไปแล้วลงขึ้นไปแล้วลงเนี่ยคือแบบหมายถึงว่าหัวกับท้ายเนี่ยคืออาทิตย์และเสาร์คือต้นสัปดาห์ปลายสัปดาห์เป็นวันหยุดไม่ทำงาน
ครับ
เราก็เลยเห็นว่าคนเดินทางขึ้นแล้วก็ลงเป็นคลื่นอย่างนี้นะครับเป็นเป็นวัฏจักร
อืม ๆ ๆ
นี้มาดูตอนท้ายเนี่ยช่วงเมษามีนาเนี่ยมันลงเห็นไหมครับกราฟมันค่อยๆลู่ลง
ครับ
มันยังมีลูกๆอยู่แต่ลู่ลง ก็แสดงว่าคนเดินทางน้อยลงจริงๆ
อืม
นะครับคนเขาเริ่มเข้าใจ แล้วก็มันก็สอดคล้องกับเส้นสีฟ้าเห็นไหมครับที่ผมอธิบายตอนแรกมันแฟลตมันเรียบ
ครับ
นะครับคือโรคมันเริ่มควบคุมได้อัตราการแพร่เชื้อมันต่ำๆนะครับค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับ <coughs> หน้าถัดไปครับ อีกแหล่งหนึ่งเมื่อกี้เราบอกคนเดินทางน้อยลงใช่ไหมครับ
ครับ
น้อยลงแบบไหนคนไปสถานที่ต่างๆต่างกันยังไง
อืม
อันนี้อีกข้อมูลหนึ่ง
สถานที่ก็บอกสถิติได้
ใช่ อันนี้จาก Google เมื่อกี้จาก Apple นะนี่จาก Google Google บอกว่าเฮ้ยเราจาก
ครับ
Android โทรศัพท์ Android เนี่ยเราไป detect ซิว่าคนในช่วงโควิดเนี่ยเขาเดินทางเปลี่ยนยังไงไปสถานที่ต่างๆเปลี่ยนยังไงนะฮะอย่างขนส่งสาธารณะเห็นไหมครับนี่ผมเห็นเป็นห้าแถวนะเห็นไหมฮะเรียงห้าคอลัมน์คือช่วงห้าเวลา
อ๋อ ครับ อืม
ห้าช่วงเวลานะแล้วก็แถวแรกสุดซ้ายลบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ
ครับ
คือช่วงนั้นคือสิบหกกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบเก้ามีนาเนี่ยคนลดไปทันที เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปพวกร้านค้าปลีก
ช่วง ช่วงตกใจ
ใช่ ลด เก้าเปอร์เซ็นต์ นะจากเทียบภาวะปกติ
ครับ
นะครับถัดไปอีกสัปดาห์หนึ่งเห็นไหมครับลบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้ สูงขึ้น
อ่าน้อยลงน้อยลงไปอีก
ครับ
อ่าคือตัวเลขเยอะขึ้นแต่น้อยลง
ครับ
ปริมาณลดน้อยลงไปนะครับสะดวกซื้อหรือร้านยานะครับโทษทีเมื่อกี้สถานที่รวมสถานที่พักผ่อนด้วยค้าปลีกและพักผ่อนเช่นร้านอาหารห้องสมุดโรงหนังศูนย์การค้านะฮะคนไปน้อยลงจริงๆร้านสะดวกซื้อเหมือนกันจากเดิมบวกสามลดลงนะครับเป็นลบเจ็ด
อืมอืม ครับ
นะครับแล้วก็สวนสาธารณะคนไต้หวันหายไปเยอะเลยนะฮะจากเดิมสิบเจ็ดบวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็นลบสิบสองนะครับแล้วก็ลบยี่สิบถัดไปอีก ทีนี้คนก็เริ่มเก็บตัวพฤติกรรมเขาเก็บตัวจริงๆเขาทำด้วยตัวเองนะครับคือถึงแม้ไม่มีการสั่งการนะครับ <coughs> โทษครับจะเห็นว่าในช่วงคอลัมน์ที่สองที่เป็นถึงห้าเมษายนเห็นไหมครับยี่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงห้าเมษายน
ครับ
ช่วงปลายเนี่ยคือต้นเมษาเมื่อกี้ที่บอกว่ารัฐบาลไต้หวันประกาศทำ social distancing
อืม
ประกาศปุ๊บเนี่ยฉะนั้นนี้คนเชื่อ
ครับ
เชื่อรัฐบาล เพราะตัวเลขฟ้องว่าจากลบเก้าเป็นลบยี่สิบสอง
อื ม ๆ ๆ ครับ
จากบวกสามเป็นลบเจ็ดนะฮะจากบวกสิบเจ็ดเป็นลบสิบสอง
อืม
ฉะนั้นประชาชนเขาก็ปฏิบัติตาม
ครับ
นโยบายของภาครัฐนะครับนี่คือไต้หวันนะครับนี่คือจะเห็นว่า Data
อันนี้หมายความว่าไป detect พวกทางโทรศัพท์ทั้งหลายใช่ไหมครับ?
ใช่ detect จากโทรศัพท์นะครับแล้วก็มีการคุ้มครองเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลด้วย
อ๋อครับ อ๋อ
คือหมายความว่าไม่ได้ไปสนไม่ได้ไปดูว่านายกนายขอ
ครับ
แค่รู้ว่า ไอ ดี เบอร์นี้เนี่ยนะครับมีการเดินทางจากนี่ไปนี่เท่านั้นเขาไม่ได้เก็บข้อมูลไม่ได้ละเมิด
อืม ๆ อืม ๆ ครับ
แล้ว Google เนื่องจากเขามี Data ในโทรศัพท์ทุกเครื่องเขาก็แชร์ข้อมูลให้กับ
ครับ
Public เขาเก็บข้อมูลอย่างเงี้ยกับทุกประเทศทั่วโลก
แล้ว แล้วเขาโชว์
นะครับ
โชว์ หลังจากเก็บมาโชว์ให้ ให้ Public ดูด้วย
ใช่โชว์ให้ฟรี
ฟรีด้วย
ทุกคนสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้
หมายว่านำข้อมูลมา มาใช้ในวิเคราะห์ให้
ใช่ใช่
เพื่อตรงกับ เนเชอร์ ขององค์กรของตัวเอง
ใช่ครับในไทยก็มีสำหรับประเทศไทยก็มีนะครับเดี๋ยวจะมีตัวเลขเหมือนกันนะครับหน้าถัดไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของขนส่งสาธารณะอีกสามอีกสามอย่างนะที่ทำงานเห็นไหมครับที่ทำงานเห็นไหมจากลบ
อ๋อ ครับๆ ครับ เออ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดไปเป็นลบเก้า
ๆ ลบเก้า
คือคนไปทำงานน้อยลงนะครับไปทำงานน้อยลงทีนี้พอพวกผ่านช่วงห้าเมษาถัดไปอีกวิ่งมันเริ่มไปทำงานมากขึ้นนะฮะเริ่มเบาใจ
อืม ๆๆ ครับ
นะครับเพราะว่าตัวเลขตัวเลขของไต้หวันผู้ติดเชื้อเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยลด drop ต่ำมากนะครับต่ำลงมากๆนะครับไทยหน้าถัดไปนะครับไทยเป็นยังไงเริ่มอยากรู้ไหมครับ
ครับๆ อันนี้ อันนี้เรื่องของพี่ไทยแล้ว <laughs>
<laughs> ฮะอันนี้เพื่อไทยเนี่ยอันนี้คือกราฟสีฟ้าเหมือนกันผู้ติดเชื้อสะสมนะครับ
จากกุมภาพันธ์
ตั้งแต่ต้นกุมภาใช่ครับกุมภากลางเดือนกุมภาจนกระทั่งถึงต้นพฤษภาล่าสุดสามพฤษภานะครับ
ครับ เอ่อ
มันมีเริ่มช่วงแรกเรายังไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแพร่กระจายใช่ไหมครับกราฟมันเรียบ
ค่อย ๆ ไต่
ใช่ไหมครับแล้วจำได้ไหมว่าช่วงมีนาเนี่ยสิบมีนามาเนี่ยขึ้นปึ๊บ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 
อ๋อหมายว่าจากสนามมวยแล้ว พรวบเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ ตอนนั้นนอนไม่หลับ นะฮะ นอนกันไม่หลับเลยช่วงต้นมีนาเนี่ยนะครับ
เลยเลยไต่ไต่
ไต่ขึ้นไปแล้วก็ช่วงจนกระทั่งถึงต้นเมษาปลายมีนาต้นเมษาที่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์วันที่หนึ่งเมษายนนะครับพรกฉุกเฉินที่ยี่สิบหกมีนา
ครับ อืมอืม อ๋อ ครับ
แล้วก็ประกาศล็อกดาวน์นะครับ กราฟมันก็เริ่มที่จะแฟลตมากขึ้น เริ่มเรียบมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
จริงๆคนเนี่ยเริ่มที่จะถูก social distancing ตั้งแต่ก่อนที่จะประกาศล็อกดาวน์เป็นทางการแล้ว
ของเราเนี่ยโซ
นะครับ
social distance เนี่ยก่อนก่อนล็อกดาวน์ใช่ไหม
น่ะนะค่อยๆเกิดแล้วนะครับค่อยๆเกิดแล้วมันถึงมามาเอฟเฟกต์การติดเชื้อในช่วงต้นเมษาทันที
อ๋อครับ อืมอืม
นะครับเพราะว่าไก่ไก่จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยมันไม่ได้มีผลทันทีนะเมื่อเราประกาศนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ตอนนี้สถานการณ์ประเทศไทยทุกคนก็ทราบดีว่าตัวเลขเราเหลือเลขตัวเดียว
ครับ
นะครับ เลขตัวเดียวในตอนท้ายเห็นได้เห็นในกราฟนะครับ
อืมอืม
ทีนี้แล้วเดินทางล่ะ เมื่อกี้คือติดเชื้อใช่ไหมครับ ซึ่งศูนย์สบคก็ได้แถลงอยู่ทุกวันนะครับ
ครับ
การเดินทางเป็นยังไงพฤติกรรมเดินทางหน้าถัดไปนะครับ ก็จะเป็นอย่าง Apple นะฮะ Apple เขาก็เก็บ Data คนไทยเหมือนกันนะแต่ว่าเขามีแค่สองโหมดคือ driving เพราะกับ
ครับ
walking นี่ข้อมูลภาพรวม
ขับรถกับการเดิน
ใช่ เพราะว่าการขนส่งสาธารณะของไทยอาจจะยังไม่ไม่เยอะมากนะครับ จนเขายังเห็นว่ายังไม่เยอะพอเลยยังไม่ได้มาโชว์ ซ้ายสุดเห็นสองเห็นภูเขาไหมฮะ เส้นแดงกับส้มเนี่ยทับกัน
ครับ อืมอืม
คนเดินกับคนขับรถเนี่ยนะครับ
แสดงคนขับรถเยอะกว่านะ
เยอะกว่า เยอะกว่า แต่พฤติกรรมคือเป็นภูเขาเป็นลูกๆก็คือออกออกจากบ้านทำงานแล้วกลับบ้าน หัวท้ายคือวันหยุดอาทิตย์กับเสาร์นะครับ
ครับ อืมอืมอืม
อันนั้นช่วงก่อนโควิดนะฮะพอเจอโควิดเข้าไปตกใจเหมือนกันเห็นไหมกระโดดขับรถนี่กระโดดขึ้นไปเลย
อืมอืม
นะครับ แล้วก็เดินเนี่ย drop ลงมา คนกลัวนะครับไม่กล้าจะไป
ครับ
expose ตัวเองนะครับ แล้วก็ drop ลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าที่เห็นเป็นลูกๆภูเขาเนี่ยนะคะโชว์อยู่เนี่ย พอลงมาตอนท้ายเห็นไหมเรียบ
อืม
ภูเขาหายไป แปลว่าพฤติกรรมไปทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์มันหายไป
ดิ่งลงทะเลแล้วเนี่ย <laughs>
ใช่ มันไม่เกิดเป็น season แล้วเห็นไหมครับ
แต่ของไต้หวันเนี่ยยังยังไม่ต่ำแบบของไทยนะ
อ่า ครับครับ มันกลืนกันแล้วเห็นไหมฮะกลืนกันแล้วก็ช่วงปลายเมษายนไหมเริ่ม
<laughs> อืม
drop เริ่มขึ้นมาแล้ว จะเห็นสังเกตว่ารถเริ่มติด เพราะคนเริ่มออกจากบ้านมากขึ้นนะครับ
เออ เอ๊ะเมื่อกี้ผมดูกราฟเนี่ยมันไอไอจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมีบอกว่าของคนไทยเนี่ยเริ่มจากการขับรถกับการเดินเนี่ย
ครับ
การการเดินจะน้อยกว่าของแสดงว่าคนไทยเนี่ยเอ่อนิยมการขับรถมากกว่าการเดินนะ
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็บอกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ อันนี้ข้อมูลบอก แล้วคนช่วงไหนคนขับเยอะ ช่วงไหนคนขับน้อย
อ๋อครับ
เห็นไหมฮะ ดูจากยอดนะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้นอกจากมาทำเรื่องโควิดแล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะยังเอาไปบริหารวางแผนได้
ในธุรกิจก็ได้
ใช่วางเรื่องผังเมืองนะฮะ
อ๋อ
คนขับรถยังไงปริมาณจังหวัดไหน ถ้าแยกจังหวัดหรือแยกภูมิภาค
จริงๆมันก็มีอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่
ครับ มีอยู่แล้ว
ไม่ไม่มีสถานการณ์บังคับให้ต้อง
ครับ โควิด
<laughs> เก็บขึ้นมาใช้
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
หน้า สิบสอง ฮะ
ครับ
อันนี้ตัวเลขจาก Google เหมือนกัน เมื่อกี้บอกคนเดินทางน้อยลงนะฮะแล้วก็เรียบนะฮะ
ครับ
พฤติกรรมทำงานแบบเป็น routine หายไปนะครับ
อืม
อาจจะยังออกจากบ้านอยู่แต่น้อยและเรียบนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นตัวเลขว่าไปที่ไหนบ้าง
อืม ๆ
คนไปสถานที่แบบไหนบ้างนะครับ ก็ไทยเนี่ยลดครึ่งเห็นไหมครับ แถวแรก ร้านค้าปลีกและสถานที่พักผ่อน
อืม
ตัวเลขลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วงเวลา
เยอะนะ
เรา stable
อันนี้แสดงว่ามันบอกถึงไอ้ธุรกิจได้รับผลกระทบแน่นอนเลย
หายไปครึ่งหนึ่ง พูดง่ายๆคือคนไปร้านค้าปลีกครึ่งหนึ่งหายไป
ครับครับ
นะครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆก็หายเช่นโรงหนังศูนย์การค้านะครับ ห้องสมุดนะครับ
อืม ครับ
ร้านสะดวกซื้อหายประมาณหนึ่งในสี่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะ สวนสาธารณะหายประมาณครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
อืมๆ
นะฮะนี่ Data นี่บอกเป็นตัวเลข
ครับ
หน้าถัดไปนะครับ ขนส่งสาธารณะหายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ เยอะ
นะ หาย หกสิบ เยอะนะครับ คนไปทำงาน โอ้โห นี่หายประมาณก็ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ประมาณหนึ่งในสี่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ หนึ่งในสี่เหมือนกัน แล้วก็อยู่บ้านมากขึ้นนะครับ อยู่บ้านมากขึ้นเป็นบวกหมดเลยนะครับ ก็ชัดข้อมูลนี้ฟ้องว่าเราพฤติกรรมเป็นยังไงนะครับ
นี่ถ้าในเชิงธุรกิจเนี่ย ไอ้สถานีขนส่งสาธารณะเนี่ยถ้าเป็นของเอกชนเนี่ยล้มละลายเลยเนี่ยแต่ถ้าของรัฐเนี่ยยังช่วยเหลือกันได้อยู่
ครับ อ่า <laughs> ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าเดินทางใช่ไหมครับ
ครับ
มีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง คนอยู่บ้านคนเดินทางน้อยลงแล้วเนี่ย แล้วเขาบอกว่าใช้ work at home work from home เนี่ย
ครับ
ก็ใช้อินเทอร์เน็ต ถามว่าใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นจริงหรือเปล่า
อา
นะครับ แล้วมากแบบไหน อ่า ลองหน้าถัดไปนะครับหน้า
ครับ
สิบสี่
ครับ
นี่คือมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่เขาเก็บข้อมูลเรื่องผู้ใช้อินเทอร์เน็ต
อืม
มือถือกับเน็ตบ้าน
เอา เอาใช้ ใช้สองตัวนี้ครับ
อ่าดูว่าสองตัวนี้ต่างไงนะเน็ตบ้านกับเน็ตมือถือเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ข้างบนสองเส้นเนี่ย สีเขียวกับสีม่วงสองเส้นนั่นคือ speed
เน็ตบ้านใช่ไหมครับ?
speed อ่า เส้นบนสุดเน็ตบ้าน
ครับ
สีฟ้านะ สีฟ้าสีเขียวข้างบนนะครับเส้นสีม่วงข้างล่างคือของเน็ตมือถือ
ครับ อืม
แน่นอนมือถือช้ากว่าเน็ตบ้านแต่ว่าจะเห็นว่ามือถือเนี่ยคงที่เห็นไหม
ครับ
มันไม่ตกกราฟมันเรียบ มันไม่ขึ้นไม่ลงไม่ตก ไม่ตกคือ speed คงที่ นี้มาดูปริมาณการใช้
ครับ
ถ้าปริมาณการใช้เท่าไม่ได้เปลี่ยนแปลง speed ก็ไม่เปลี่ยนก็ถูกต้อง
หมายถึงข้างล่างปริมาณการใช้
ใช่ ลองดูถัดลงไปข้างล่างอีกเส้นหนึ่งสีม่วงล่างสุดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันวิ่งขึ้นเห็นไหมครับ
แสดงปริมาณการใช้เนี่ยสูงขึ้น
สูงขึ้น
แต่ยังคงรักษาสถิติความเร็วการบริการให้ได้อยู่
ใช่ ถูกต้องครับแปลว่าอะไรฮะ
เออ
แปลว่ามือถือค่ายมือถือบ้านเราเนี่ย
อา
น่ารักมาก
มันบอกถึงศักยภาพของค่ายมือถือ
ใช่ใช่ เครือข่ายมือถือเมืองไทยเนี่ยดีมาก คือช่วงโควิด
<laughs> เออ
ช่วงท้ายโควิดเนี่ย
ครับ
มีนาเมษาเนี่ยนะครับ
เออ
ขึ้นปริมาณ Data ขึ้นเยอะมากแต่ speed ไม่ตกเลย
ครับ อืม
เขารักษาคุณภาพบริการที่ดีมาก
ครับ
นะครับ ค่ายนี้ต้องชมเชยค่ายมือถือนะครับ ถ้าดูอยู่นะครับ
<laughs> ครับ
แล้วเน็ตบ้านเป็นไงนะฮะ เน็ตบ้านไฟเบอร์ต่างๆนะครับ
ปริมาณการใช้เยอะขึ้น
ขึ้นเหมือนกันเห็นไหมครับ ข้างล่างขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างบน speed พอพอข้างล่างใช้เยอะ Data เยอะ เหมือนคนแย่งกันใช้อะถามว่า speed ลดไหม speed ยังไม่ลดยังขึ้นเหมือนกันนะ ขึ้นนิดหน่อยเหมือนกัน
อ๋อ แสดงว่าไอ้ไอ้เน็ตบ้านนี่ตามรูปนี่จะใช้
เส้นข้างบน
มากขึ้นกว่าเน็ตมือถือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้หนึ่งเน็ตบ้านมีคนใช้มากขึ้นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ speed ไม่ตก
อืมอืมอืม
นะครับ ดูเส้นสีเดียวกันนะสีเขียวนะฮะข้างล่างกับข้างบนนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ เอ่อ
<coughs> ก็มีอันนึงน่าสนใจคือช่วงสงกรานต์ที่ผมไฮไลท์ท้ายๆกราฟเห็นไหมครับมันตกลงอ่ะ ช่วง สิบสาม เมษาจนถึง
ครับ
ยี่สิบ เมษากราฟตกแสดงว่าคนอยู่บ้านสงกรานต์ช่วงนั้นสงกรานต์แต่เราไม่ได้หยุดนะแต่คนใช้เน็ตน้อยลง
ครับ ทำไมคนใช้เน็ตน้อยลง
น่าสนใจไหมผมก็น่าเป็นคำถามนะ อันนี้เป็นเงื่อนงำข้อมูลเนี่ยทำให้เราเห็นเงื่อนงำว่าเราไปสืบถ้าเราอยากรู้
เออ
สันนิษฐานว่าแสดงว่าอาจจะไม่ได้ work from home คือบรรยากาศจะเป็นสงกรานต์ไม่ได้หยุดแต่อยู่บ้านพักผ่อนทั่วไป คือไม่ได้ทำกิจกรรมหนักๆคาดการณ์อย่างนั้น
อ๋อมา คาดการณ์ว่า เอ่อหยุดอยู่บ้านจริงแต่ว่า work from home หายไป
ใช่ อาจจะเพิ่อาจจะพักผ่อน
เป็น
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้วิดีโอคอลกันมากมาย เหมือนตอนช่วง
อ๋อ
ปกติ work from home นะครับ
ซึ่งอาจจะมีเหตุผลอื่นอีกก็ต้องหาคำตอบ
ใช่อันนี้คืออ่าซึ่งถ้าอยากรู้ก็ต้องไปหา Data มายืนยันสมมติฐาน
ครับ
นะครับ อ่าหน้าถัดไปครับ
ครับ
วันนี้มาซ้อนกันให้เห็นนะครับ ว่าคนเดินทางน้อยลงและปริมาณเน็ตก็เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ การใช้ข้อมูลเน็ตเพิ่มขึ้นนะครับ เกาหลีใต้ เมื่อกี้ไต้หวันไทยเกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้เป็นไงหน้าถัดไปนะครับ หน้า สิบหก นะฮะ เกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อเยอะ เยอะกว่าไทยมากนะ หลัก สูงมากนะฮะไทยแค่หลักพันสองพันสองพัน
สองพันกว่า
นะครับสองพันกว่า เกาหลีใต้เนี่ยลองดูนะครับ
น่าจะหลักหมื่นนะ
เขาหลักเป็นหมื่นนะครับ
ครับ
หลักเป็นหมื่นเลยนะครับหน้าถัดอ่านี่ฮะแต่ว่าเขาก็บริหารจัดการได้ดี แล้วก็ลดจากหลัก
อืม
ขึ้นถึงหมื่นเนี่ยนะครับ ลงมาตอนท้ายกราฟเห็นไหมครับ เหลือแค่หลักสิบกว่าคน เลขสองหลักติดเชื้อต่อวันนะครับแสดงว่าเขาจัดการได้ดี
อืม ครับ
แต่ว่าพฤติกรรมอันนี้เห็นว่าอะไร ลองดูนะว่ามันลากยาว
ครับ
แปลว่าเขาลดจนเหลือสิบคนเนี่ย แต่มันไม่ศูนย์
เออ
ไม่สามารถทำให้ศูนย์ยาวๆได้
อันนี้ก็ทำให้เขาต้องไปหาคำตอบ
เขาต้องหาวิธีมาตรการอื่นที่จะทำยังไง จะอยู่กับมันหรือจะทำให้ศูนย์
อ๋อ
ทำให้ศูนย์นี่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ
ครับ
หรืออยู่กับมันคือมีมาตรการที่จะดูแลกักกันนะครับ
อืม
หน้าถัดไปครับ เกาหลีเนี่ยนะฮะ ซ้ายมืออันนี้นี่คือเดินทางละพฤติกรรมเดินทางขับรถกับเดิน เกาหลีนี่ตรงข้ามกับไทย เมื่อกี้ไทยนี่ขับรถมากกว่าเดิน
ครับ
แต่ดูซ้ายสุดที่เป็นช่วงก่อนวิกฤตโควิดเนี่ยคนเดินเนี่ยสีส้มนะเส้น
เดินมากกว่าขับรถ
มากกว่าขับรถ กลับกันนะครับ แล้วก็พอคนตกใจเรื่องโควิดสลับทันทีนะ
เออ
กลับไปขับรถสูงทันทีภูเขาลูกถัดมาทางขวามือเห็นไหมครับ
เออ
สีแดงขึ้น แกปเยอะขึ้น
แสดงว่าเขตเมืองหนาวเมืองร้อนเนี่ยพฤติกรรมต่างกันนะ
<laughs> สลับทันทีแล้วก็ช่วงท้ายที่เป็นเมษามีนานะครับเห็นชัดเจนว่าคนไปขับรถทั้งเกือบหมด
<laughs> ครับ อืมอืม
เยอะกว่าคนที่เดินมาก
ครับ
แล้วก็ช่วงท้ายที่ท้ายสุดคือตอนต้นพฤษภาเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ที่เบอร์สามที่วงไว้ก็ขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
ก็เวียดนามเวียดนามเป็นประเทศสุดท้ายที่น่าสนใจมากนะครับ
ครับ
ก็หน้าสองหน้าถัดไปนะครับหน้ายี่สิบนะฮะตอนนี้ถ้าเราตามข่าวเนี่ยเวียดนามเป็นศูนย์ผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์หลายครั้งหลายวันแล้วนะครับ
เป็นศูนย์หลายช่วงเลยนะเนี่ย
ครับ จะเห็นจากในรูปเนี่ยประมาณสิบวันเลยนะฮะมีแค่สองวันที่มีโผล่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับเขาจัดการได้ดีมากนะครับ
อืม แบบนี้บอกได้ไหมครับว่า ไอ้ระบบการปกครองเนี่ยก็จะเป็นมีผลต่อเรื่องของการบริหารจัดการได้
ก็
อย่างเวียดนามก็ดี
อันนั้นต้องไปไฟเอา
<chuckles> ครับ
อ่าหน้าถัดไปเรื่องการเดินทางอันนี้แตกต่างจากเกาหลีเมื่อกี้เมื่อกี้เกาหลีต่างเป็นแก๊ปใช่ไหมครับ
ครับ
ไทยก็มีแก๊ปใช่ไหมการขับรถกับการเดินเวียดนามทับกันเลย
อืม
เห็นไหมฮะทับกันสนิทใกล้กันมากเดินกับขับรถใกล้เคียงกันมากนะ
อืมอืมอืม
แสดงว่าเขามี policy ที่แตกต่างกันแต่ละประเทศพฤติกรรมวัฒนธรรมและ
ครับ พฤติกรรม
policy ของภาครัฐ
อืม
อาจจะแตกต่างกันในแต่ละประเทศ
เป็นเป็นค่านิยมของไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่นะครับแล้วเห็นว่าช่วงท้ายเนี่ยปลายเมษาขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นนะปริมาณการเดินทางแปลว่าเขาเริ่มจะใกล้จะกลับมาปกติแล้วล็อกดาวน์ต่างๆผ่อนออกไปหมด
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่พอกระโดดขึ้นมาเห็นไหมฮะ driving ขับรถเนี่ยสูงขึ้นอีกแล้วแปลว่าผ่อนล็อกดาวน์แล้วแต่คนก็ยังระมัดระวังตัวอยู่บ้างนะครับคือยังขับรถอยู่
อืมอืมอืม ยังขับรถอยู่
ใช่นะครับอ่ะ
มากกว่า ครับ
โอเคก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ
ครับ
ของประเทศเพื่อนบ้านเรา
จากการเก็บสถิติ เอ่อ ของดร.มนต์ศักดิ์
ครับ
ซึ่งเอาสถิติของหลายประเทศมาดูเนี่ย วันนี้กำลังบอกว่า อ่า Big Data หรือไอ้ข้อมูลก้อนของข้อมูลเนี่ย นำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตยังไงบ้าง
ใช่ก็ทั้งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและในอนาคตคือวางแผนนะครับหรือติดตามนโยบาย
ครับ ครับ
นะครับในอดีตเนี่ยแน่นอนเรามีนโยบายภาครัฐเยอะแยะนะครับถามว่าแต่ละนโยบายมีผลความสำเร็จแค่ไหนอย่างไร
อืม ครับ ครับ
ถ้าวัดกันด้วยข้อมูลแต่ละโครงการที่ใช้งบประมาณเนี่ยถ้าเราวัดประสิทธิภาพกลับมา confirm เนี่ยเราจะรู้ว่างบประมาณอันไหนมีดีไม่ดี
อืมอืม เออ
และคนมาขอซ้ำหน่วยงานมาของบซ้ำเนี่ย
เออ
เอา Data เก่ามายืนยัน
เออน่าสนใจ
ใช่ไหมครับใช่ปีที่แล้วผมทำอย่างเงี้ยประสิทธิภาพอย่างเงี้ยแล้วพี่จะตัดงบปีนี้ผมเหรอ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เรายืนยันกันด้วยข้อมูลนะครับผมว่าต่อไปจะต้องเป็น
ครับ
data driven คือขับเคลื่อนประเทศด้วยข้อมูลนะครับ
โดยข้อมูลก็มีกรณีตัวอย่าง
ครับ ครับ
อย่างที่ผ่านมา
ใช่
ครับ ท่านผู้ชมครับก็เป็น สิ่งที่มีความสำคัญในเรียกว่าเป็น new normal นะครับ แบบว่าเป็นความปกติยุคใหม่ ซึ่งต่อไปเนี่ยคนไทยหรือว่าการบริหารองค์กรหรือรัฐบาลเนี่ยคงจะไม่บริหารโดยใช้ความรู้สึกต่อไป new new normal คือเรื่องของ Big Data ข้อมูลสถิติเป็นตัวเกณฑ์ในการตัดสินใจที่ดำเนินนโยบายหรือเรื่องต่างๆนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณดร.มนต์ศักดิ์เป็นอย่างมากนะครับ ที่ที่มาให้สาระความรู้เรื่องของ Big Data กับโควิด สิบเก้า ครับ ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์